ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งของ ของวังสะพุงนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณแม่น้ำเลยนะครับ เป็นบริเวณเลยเดี๋ยวเรามาดูก่อน ตรงด้านนี้ก็จะมีเป็นลานอยู่ด้านบนผมเพิ่งเดินลงมาทีแรกผมว่าจะมาดู สถานที่บินพารามอเตอร์นะครับสนาม ผมมาสำรวจว่าจะมีสถานที่ไหนที่เหมาะกับการบินนะครับ ก็เลยมาแถวรอบๆอ่ะ
รอด้วย
น้ำเลยเดินมาเดินมาลูก
รอด้วย
แถวรอบๆไอ้รอบๆแถวน้ำเลย ตรงนี้เป็นโครงการที่เขากำลังทำใหม่นะครับ
อุ้ยเหมือนกระดูก
ตรงด้านนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมดูก่อน ตรงนี้ถ้าตรงนี้ถนนตรงนี้ไม่ขาดนี่ตรงที่ผมยืนอยู่นี่สามารถ ทำเป็นสนามบินได้เลยนะครับนะ แต่ว่าถนนมันขาดถ้าเรา
ใช่
ปิกอัพเราไม่สามารถจะขึ้นมาได้นะครับ อันนี้จะเป็นทางระบายน้ำลงไปนะครับ นี่ตรงด้านนี้ก็จะเป็นวัดศรีชมชื่นนะครับ
เพราะตรงนี้เราลงได้เลยนะเนี่ย
ลงไม่ได้ตรงนี้จะเป็นอ่าที่
เอาใส่
กำแพงกำแพงปูนตรงนี้นะครับ
Yes
กำแพงปูนด้านหน้านี่แหละที่เขาก่อสร้างไหน
เฮ้ยผีเสื้อ
เขากำลังก่อสร้างไอ้
ผีเสื้อไม่ใช่ไหน
คล้ายๆกับเป็น ฝายน้ำล้นแต่ไม่ใช่นะ คล้ายๆกับเป็นฝายน้ำล้น แต่ว่าเหมือนมีสะพาน ข้ามผ่านไปได้ แต่ไม่ใช่สะพานนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำสะพานข้ามหรือเปล่านะตรงตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นตรงด้านนี้จะเป็นบ้านฟากเลยนะครับ ตรงด้านนี้เป็นฟากเลยแล้วก็เป็นวัด
Yes
วัดบ้านฟากเลยตรงด้านนี้นะครับ ตรงด้านนู้นก็จะมีไอ้คนเขา ลงเบ็ดอยู่ไกลๆนู่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดนะครับ บริเวณตรงหลังวัด
พ่อเดี๋ยวตก จับมือไว้ก่อนเดี๋ยวตกอีก
สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับ ตรงนี้ เออตรงด้านนี้ตัวเหลียวดูสิลูกอะไรนะ
ฮะ
ใช่เขาไอ้ที่ศพไหมมันลอยมาไหม
ไม่รู้
ที่เขาไอ้ทำทำสังฆทานทำอะไรนะตรงนี้นะ
ไม่รู้
ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกเนี่ยผมจะมาดูทีแรกผมจะมา
พ่อมันมีรูเนี่ยมันมีรู
ดูสนาม เดี๋ยวอย่าไปใกล้มัน สนามด้านบนแต่ว่ามันเป็น ไม่เรียบ เพราะฉะนั้นตรงด้านบนแค่เป็นแบบ พารามอเตอร์แบบสะพายวิ่งได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบมีล้อก็จะลำบากนะครับ
Yes
แต่ถ้ามีล้อก็ต้องนู่นแหละบินตรงด้านนู้นครับ ลมมาดีมากเลยครับ ลมด้านนี้ลมตะวัน
เย็นมากเลย
ลมทางด้านทิศเหนือนะพัดมา
แต่ที่ขนาด
ลมจะพัดมาด้านนี้นะครับ อันนี้ก็มาดูบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวตรงที่สูบน้ำนะครับ ตรงบริเวณที่สูบน้ำประปาของเรา ตรงด้านนี้นะครับ ก็จะมีสถานที่ เขาทำเป็นทำนบท่านน้ำอยู่นะครับ ตรงด้านนี้นะ สนามนี้ก็ลมดีนะครับ เหมาะกับการตั้งร่มมากเลยตรงนี้นะ
อุตส่าห์ลงทุน
ถ้ามีร่มมีอะไรเนี่ยมาตั้งร่มสนามนี้ได้เลยนะครับ
ลงทุนขึ้นมาเนี่ย
นี่สุด ยอดเลย
พ่อตรงไหนที่พ่อบอกว่ามันมี
นี่ต้นอะไรเนี่ยเห็นไหม
ต้นนี้เหรอ
ใช่ต้นลำโพงหรือเปล่านะ
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเข้าไปใกล้มันถ้ามัน
เพราะว่ามีพิษนะต้นนี้นะเพราะว่ามันชอบขึ้นตาม ตามไอ้ตามน้ำเลยนะเห็นไหมต้นนี้
ใช่
ลมลมแรงดีมากเลยลมแรงดีมากเลย
เป็นต้นแหล่ ใส่เสื้อแบ็คพิงค์มา
ยอดเลย
เสื้อกันหนาวแบ็คพิงค์
ไปลงไปก็เป็นการกำลังก่อสร้างตรงด้านนี้ก็จะเป็นเสา
Yes
อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีลูกลูกลอยอยู่นะครับนะ
รูปอะไรอ่ะ
ลูกลอยสีส้มเหมือนกับคล้ายๆเป็นสะพานสักอย่างหนึ่งเวลาน้ำมาลูกลอยตัวนี้ก็จะลอยขึ้นนะครับ
ใช่
ลอยขึ้นในระดับน้ำตรงด้านนี้ก็จะเป็นตรงด้านนู้นที่เรามาก็คือตรงลานด้านนู้นนะครับ
ใช่
ผมดูไกลๆนี่เหมาะมากในการฝึกบินพารามอเตอร์มากนะครับตรงลานด้านนู้น ก็เลยมาดูสถานที่ไว้ก่อน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่อ่า เป็นไอ้ โรงสูบน้ำนะครับทำประปาของบางสะพุงนะครับ ตรงด้านนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งที่ลึกที่สุดเหมือนกันตรงด้านนี้นะครับ แหล่งที่ลึกตรงนี้ก็จะมีตัวกั้นไว้ด้วย กั้นน้ำดักน้ำไว้นะครับเป็น เป็นทางสะพานทางเดินไปอย่างนั้นตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่อ้อมนะครับเขาเรียกว่าเป็นที่อ้อม
ก็เหลียวลอง
น้ำก็จะอ้อมเข้าตรงด้านไอ้ประตูนะครับประตูด้าน ขวามือของเราครับประตูด้านขวามือแล้วก็ ไหลมาประตูนู้นนะครับ ลักษณะนี้ผมไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรนะเป็นประตูทางอ้อมนะครับ ตรงด้านนี้นะครับเราก็จะเดินมาดู
พ่อพ่อพยายามมาก
ก็เป็น เป็นตัวเป็นผนังกั้น
พ่อจะหลิวเจอป้าย
น้ำเซาะ น้ำกัดเซาะนะครับเขาก็เลยมาทำสร้างไว้ ตรงด้านนี้ก็จะทำเป็นฐานนะครับด้านล่างนะ ตัวด้านนี้เป็นที่ลาดลงไปนะครับแล้วก็จะมีบันไดลงไป
ระวังตก
ตรงด้านนี้บันไดเดินไปฝั่งโน้นครับฝั่งบ้านพักเลยนะครับ
ใช่
เออสามารถเป็นผมว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อยู่นะครับนะ เห็นไหมครับเป็นที่ลาดลงไป ตรงด้านนี้นะครับ
กลัวมาอยู่ตรงนี้
แล้วก็สามารถเดินไปตรงนี้ได้ คล้ายๆกับเป็นฝายน้ำล้นนะครับ
พ่อจะลงทางนี้ไหม
อ่าลงมาไป
ไปได้ไปด้วยกันนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอ๋อเป็น อันนี้ก็จะเป็นอ่าผนังกั้นน้ำแบบไอ แบบน้ำเข้านะครับอ่าแบบผนังกั้นน้ำแบบ อ่าแบบ
กันอะกันน้ำ
แบบพลาสติก แบบถุงยางถุงยางน้ำนะครับ ก็คือสมมติว่าน้ำเข้ามาปั๊บเนี่ยน้ำล้นปั๊บ
ถุงยาง
น้ำก็จะไหลเข้ามาตรงนู้นใช่ไหมครับอ่าน้ำไหลเข้ามาตรงนู้นนะครับ
Yes
ไหลเข้ามาแล้วก็จะไหลเข้าผ่านเข้ามาตรงช่องว่างของ ไอ้ผ้าใบถุงนี้นั่นเองนะครับ
น้ำ ทำน้ำ
ทำให้มันบวมขึ้นมานะครับทำให้มันบวมแล้วก็เป็น เป็นผนังกั้นน้ำขึ้นมาแต่ถ้ากรณีเราปล่อยน้ำออกปั๊บ ลงช่องนู้นตัวไอ้ ไอ้ผ้าใบนี้ก็จะต่ำลงไปนะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นพวกผนังกั้นน้ำ แบบผ้าใบนะครับ
พ่อจะอยู่เดินตรงนี้แหละ
เออ ขึ้นมาตรงนี้อย่าไปเดินเนื้อมันตกลูก
<laughs>
อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาชมดูบรรยากาศก่อนนะครับ
อยากรู้น้ำมันลึกไหมอ่ะพ่อ
โอ้ยไม่ลึกเท่าไหร่หรอก นี่เห็นไหม
ลองเหยียบให้ดูหน่อยดิ
เห็นไหมครับโอ้เป็นผ้าใบ
ดึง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 
น้ำก็สามารถจะบวมน้ำขึ้นมาได้เห็นไหมครับ เป็นอ๋อตรงนี้เห็นไหมครับจะเป็นผ้าใบ
ชอบตรงที่มันเป็นผ้าใบอ่ะ
อืม
โอ้น้ำไม่ลึก ผีเสื้อ
ก็มาดูอีกสถานที่หนึ่งนะครับจะเป็น
อยู่บนรถเนี่ย
ลานที่เราผมจะใช้ฝึกบินพารามอเตอร์นะครับ ตรงด้านนี้
เย่
ก็ ก็ถือว่ายาวอยู่นะครับยาวอยู่ลานนี้ก็ถือว่าเป็นสนามที่ยาวนะครับ สามารถบินแต่ว่าแคบหน่อยนะครับประมาณสักยี่สิบสามสิบเมตร ยี่สิบเมตรแต่ว่าก็ถือว่าความยาวได้ครับ เห็นไหมครับ
ทำไมพ่อไม่เอาขา
ตั้งร่มแล้วก็ สามารถ ขับเคลื่อนมาตรงด้านนี้ได้นะครับ
เดี๋ยวพ่อทำไมไม่เอาขาตั้งกล้อง
ได้อยู่นะตรงด้านนี้ โอ้ได้อยู่ครับเป็นสนามฝึกบินโอ้ตรงนี้นี่เป็นหญ้าอย่างดีเลยเรามาตัดตรงนี้นะครับ
ได้แล้วพ่อทำไมไม่เอาขาตั้งกล้องมา
เดี๋ยวมา ตัดตรงด้านนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวพ่อถ่ายกัน เนี่ยตรงด้านนี้ได้อยู่กว้างอยู่นะครับสุดนี่เลย โอ้โหแสดงทำเป็น รันเวย์ได้อยู่ครับฝึกบินได้อยู่
มีคนมา
เออ ตรงด้านนี้นะครับถือว่าโอเคได้อยู่ ตรงบริเวณด้านนี้ว่าเป็นสนามที่กว้างอยู่นะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็เราก็จะมาตัดออกใหม่นะครับ
เดี๋ยว
ตัดออกแล้วก็ตรงด้านนี้เราก็จะมาเคลียร์พื้นที่ ตัดหญ้าตัดอะไรออกให้เรียบร้อยนะครับตรงด้านนี้ ได้อยู่นะครับโอ้ถือว่าถือว่ากว้างอยู่นะ ได้อยู่ครับพอฝึกได้อยู่ เป็นสถานที่ฝึกบินได้อยู่นะครับผม ก็พามาดูบรรยากาศ สนาม ที่เราจะใช้ในการฝึกบิน พาราเพลนพารามอเตอร์ของเรานะครับ ต้องมาดูทิศทางลมอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงด้านนี้ก็จะเป็น ตรงด้านนี้ก็จะเป็น ฝายน้ำล้นนะครับตรงด้านนี้นะครับเป็นฝายน้ำล้น
อู้
สวยงามอยู่นะครับ บินขึ้นไปเราก็จะมองเห็นฝายน้ำล้นเลยนะครับ
สวยแต่น่ากลัว
สวยงามอยู่นะครับหญ้า
เฮ้ยมีคนไปตกปลา
ก็ถือว่ากว้างนะครับด้านนี้ก็กว้างมาก เป็นสถานที่ฝึกบินได้อยู่โหนี่ ยาวเลยครับตรงด้านนี้ยาวเลย แถวนี้หาที่ฝึกบินยากครับ
เล่นไร้สาระมากเลย มาที่เกาะ
โอ้นี่ก็จะมีหมาตัวหนึ่งติดอยู่กลางเกาะนะครับ นี่บรรยากาศนี่มีเด็กมีเด็กเสียชีวิตอยู่นะครับนะ มีเด็กเสียชีวิตอยู่นี่หนึ่งรายนะครับมา หนึ่งคนนะครับมาเล่นน้ำแล้วก็ตกน้ำนะครับเมื่อเร็วๆนี้อันนี้เรามาดูหมาตัวนี้มัน ติดอยู่กลางเกาะนะครับนะ
พ่อหมามันยืน
เออมันไปไหนไม่ได้ มันติดอยู่กลางเกาะ
แล้วมันมาได้ยังไงมาแล้วไม่แล้วมา
นั่นเราดูก่อนนะนะ
สงสัยมันเดินพัดมาแน่เลย
เออ มันไม่รู้มันจะไปทางไหนแล้วหมาตัวนี้นะครับมันก็ยืนอยู่กลางเกาะ
เออมันไม่รู้องศา
มันลอยไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะหมาตัวนี้นะ
ไม่รู้สงสัยมันน่าจะจมตรงนี้แล้วก็น้ำมันน่าจะพัดไปตรงนู้นแล้วมันก็ไปติด
ตามวิสัยตามวิสัยมันน่าจะไปนะ
ไปแล้วออกมาไม่ได้
อืม
น้ำตรงนู้นมันเป็นน้ำกรด
หมาติดเกาะเลย หมาติดอยู่กลางเกาะไอ้ที่บงกกตาลนะครับ
โอ้ยนานหมามันมองด้วยอ่ะพ่อ หมามันมองอ่ะ
อืม มันก็ไปไหนไม่ได้นะมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วคนที่ตกปลาจะ
เพราะว่ามันต้องว่ายน้ำหรือว่ามากับเจ้าของเขานะครับ
เจ้าของคนนู้นมันที่ว่าตัดก่อน
ไม่รู้เหมือนกันว่ามากับเจ้าของเขาหรือเปล่า
ไม่รู้
แล้วมันก็ว่ายน้ำไป
น่าจะ น่าจะลอยมามั้ง
อืม
น่าจะลอยน้ำมา
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับให้สมาชิกได้ชมกัน
ดูพ่อดู พ่อดูสิ หางที่สอง
ฝายน้ำล้นบงกกตาลนะครับ